ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ระยะนี้ผม ก็คุยกับท่าน โดยเก็บตก นิทรรศการด้านการวิจัยและนวัตกรรมจาก งานเกษตรกำแพงแสน ซึ่งหลายคนบอกว่าเอ๊ะ อาจารย์ผมมาแล้วผมไม่เคย ทำไมผมไม่เห็นที่อาจารย์พูดเลย ครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ท่าน ไม่ได้ เสียเวลาไปเข้าไปดูในส่วนของนิทรรศการและตอนหลังเนี่ย เขาก็มีการแจกสูจิบัตรนิทรรศการซึ่งมีรายละเอียดนักวิจัย อะไรต่างๆให้ได้ รับทราบนะครับ เรื่องของ ฝรั่งพันธุ์ใหม่ชมพูพิรุณ ผมคุยให้ฟังไปแล้ว พริกขี้หนูลูกผสมพันธุ์ใหม่แดงอัครา KUKPS 010203 นะมะเขือเทศลูกผสมพันธุ์ใหม่แดงเชอรี่603แดงเชอรี่608นี่นะครับคุยให้ฟังไปแล้วเดี๋ยวจะยกตัวอย่าง อีกสักหน่อยนะ อีกสักหน่อยว่า มีอะไรที่น่าสนใจ นะครับ เอาเรื่องนี้ดีกว่า เอาเรื่อง เครื่องอัดกระถางปลูกแคคตัส รักโลกและผลิตภัณฑ์ นะครับ อันนี้ก็เป็นผลงาน วิจัยของ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นงลักษณ์เล็กรุ่งเรืองกิจ อยู่ศูนย์ปฏิบัติการวิศวกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน นะครับ คือ เขาทำเครื่อง อัดกระถางปลูกแคคตัส เป็นเครื่องแบบมือโยก นะมีชุดแขนกด ที่ถูกออกแบบให้มีแรงกดอัดกระถางให้ขึ้นรูปได้สวยงามตามลักษณะของแม่พิมพ์ขนาด 3 นิ้วที่ติดตั้งไว้ นะฮะ การ ผลิต กระถางปลูก แคคตัส รักโลกเนี่ย เขาก็ทำโดยที่ เอาเศษวัสดุธรรมชาติ เช่นแกลบ ฟางข้าว ขี้เลื่อย ขุยมะพร้าว หรือจะเป็นอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นวัสดุ ธรรมชาติใบมงใบไม้อะไรต่างๆได้ แล้วเขาก็เอามาผสมกับแป้งเปียก ซึ่ง เขาใช้แป้งเปียก เป็นวัสดุประสาน เมื่อนำเข้าอัด ขึ้นรูปแม่พิมพ์กระถาง แล้วก็นำกระถางที่ได้ มาตากนะ 2-3 แดด หรือจะอบแห้ง1 วันก็ได้ แล้วก็นำกระถาง มาบรรจุวัสดุปลูก แล้วเราก็ปลูกต้นแคคตัส ที่ได้เตรียมไว้ พร้อมนำไปใช้งาน หรือหลายคนอาจจะไป ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือไปผลิต แล้วก็นำมาจำหน่าย นะครับ สามารถนำไปผลิตกระถางแคคตัส นะครับ อันนี้จะสังเกตว่างานวิจัยใหม่ๆในยุคหลังๆเนี่ย เขาก็จะพยายามคิดถึงสิ่งที่ ทำไปแล้ว มันเป็นมิตร ต่อสิ่งแวดล้อม การใช้แก้วการใช้ขวดพลาสติกอะไรต่างๆก็ลดน้อยลง อันนี้ก็ใช้วัสดุที่มีตามธรรมชาตินะฮะ และที่จริงเครื่องนี้ก็นำไปอัดกระถาง เพาะชำขนาดเล็ก หรือจะเป็นพืชอื่นๆได้ โดยเมื่อเพาะชำ จนรากพืชเจริญเติบโตเต็มกระถางแล้ว ก็ไม่ต้องไปนั่งย้าย เราก็นำไปปลูกได้ โดยไม่ต้องถอดกระถางออกมา นั้นเอาไปปลูกเลย ลงปลูกได้เลย รากพืชก็จะไม่กระทบกระเทือน และก็ช่วยทำให้ต้นกล้าลงดินได้ โดยไม่ชะงักงานไม่ชะงัก การเจริญเติบโตแล้วก็จะได้วัสดุ ธรรมชาติที่ทำ เป็นกระถางเนี่ยนะฮะ ใช้ในการเพาะปลูก ไปได้ในตัว นะครับก็เรียกว่ามีอินทรีย์วัตถุพร้อมมูล ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับนี่ก็เครื่องอัดกระถางปลูกแคคตัสรักโลกและก็ผลิตภัณฑ์ นะ อีกชนิดหนึ่ง นะครับอีกหัวข้อหนึ่งนะ ก็คือว่า เขาก็ มีเครื่องมืออันนี้เครื่องมือ น่าสนใจ เครื่องมือในการวิเคราะห์ ความอ่อนความแก่ ของทุเรียน นะฮะ เครื่องมือวิเคราะห์ความอ่อนความแก่ของทุเรียน นี่เขาทำมาเป็นรุ่นที่3แล้ว โดยรองศาสตราจารย์ดร.รณฤทธิ์ ฤทธิรณ หัวหน้าห้องปฏิบัติการ Near Infrared Technology อ๋อนี่เองที่เขาย่อมาจาก NIR นะฮะ Near Infrared Technology ภาควิชาวิศวกรรมอาหารคณะวิศวกรรมศาสตร์ คือปัญหาการซื้อขายทุเรียน คือว่า พอเก็บเกี่ยวทุเรียนในขณะที่ทุเรียนยังอ่อน ส่งไปก็จะมีผลกระทบ ต่อเรื่องรสชาติ และก็เนื้อสัมผัสในการบริโภค ส่งผลต่อภาพลักษณ์ชื่อเสียงประเทศ และก็อาจจะกระทบ ต่อ การส่งออกทุเรียนในอนาคตได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในมาตรฐานสินค้าเกษตรมกส 3-2556 ได้ระบุว่าผลทุเรียนที่มีคุณภาพ ต้องมีความแก่ได้ที่ โดยพิจารณาจากน้ำหนักเนื้อแห้ง ที่เขาเรียก dry matter DM นะเป็นเกณฑ์ โดยนำเนื้อทุเรียนมานำมาหั่น ชั่งน้ำหนัก แล้วก็อบ เป็นเวลาอย่างน้อย 48 ชั่วโมง ซึ่งจะทำให้ผลนั้นไม่สามารถขายในรูปผลสดได้ จึงทำให้ไม่สามารถประกันความอ่อนแก่ของทุเรียนได้ทุกผล การใช้ประโยชน์จากเครื่องมือนี้ นะเครื่องวิเคราะห์นี้ พัฒนาโดยเทคนิค Near Infrared นะ Near Infrared Technology เนี่ยนะครับ ก็ จะไม่ทำให้เสียหายกับผล และก็จะรู้ผล ทราบผลเลยว่ามันแก่มันอ่อนแค่ไหน แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง นะปั๊บรู้เลย เกษตรกรก็ สามารถที่จะทราบความอ่อนแก่ของทุเรียน ก่อนการเก็บเกี่ยว ก็ทำให้ทั้ง ลงที่รับซื้อทุเรียน นะแล้วก็ผู้ประกอบการสามารถใช้ในการรับซื้อตรวจสอบคุณภาพทุเรียนณ ขนาดนั้น เพื่อให้ได้ทุเรียนที่แก่ได้ที่เข้าสู่กระบวนการ ซื้อขาย นะแล้วก็ไม่เกิดทุเรียนด้อยคุณภาพอ้าวอันนี้คนในแวดวงการทุเรียนก็ต้องติดต่อนะ ติดต่อคณะวิศวกรรมศาสตร์ ทีนี้มันมีเครื่อง วิเคราะห์รสชาติทุเรียนแกะเนื้อ โดยเทคนิค NIR นะฮะ Near Infrared Technology นะครับ เขาก็ นำ ทุเรียนลูกสด ผู้บริโภคบางทีไม่เห็นคุณภาพภายในเนื้อทุเรียน จะไปแกะของเขาก็ไม่ได้ นะครับ มันเห็นเนื้อ แต่ไม่สามารถตัดสินใจเลือกคุณภาพรสชาติที่ต้องการได้ นะ เพราะฉะนั้น เขา ถ้าจะรู้ก็จะต้องนำเอาเนื้อทุเรียนไปวิเคราะห์ เปอร์เซ็นต์เนื้อแห้ง ซึ่งใช้เวลา 2-3 วัน ทำลายเนื้อทุเรียนไม่สามารถเอาไปขายได้ เขาก็เลยคิดเครื่องนี้ขึ้นมานะเป็นเครื่องวิเคราะห์แบบไม่ทำลายเนื้อทุเรียน แค่ส่องไปที่ เนื้อทุเรียนที่ผิวเนี่ย ก็สามารถวิเคราะห์ ความสุกของทุเรียน ความหวานของทุเรียน ความแน่นของเนื้อทุเรียน นะฮะ ที่เราแกะออกมาและรู้ภายในเสี้ยววินาที เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ นะครับ ที่เวลาจะซื้อขายทุเรียนให้กับผู้บริโภค ถ้าเรามีเครื่องมือนี้ปุ๊บปั๊บนี่รับรองโดยนักวิจัยของมหาวิทยาลัยว่ามันแจ๋วนะนี่ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับเครื่องวิเคราะห์รสชาติทุเรียนแกะเนื้อด้วยเทคนิค NIR ที่เขาแสดงไว้ เป็นผลงานวิจัยในงานเกษตรกำแพงแสนที่ผ่านมานะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร